การอ่านตีความ การอ่านเพื่อตีความ คือการอ่านเพื่อคิดพิจารณาความหมายที่ผู้ส่งสารสื่อความหมายได้อย่างถูกต้องตรงตามจุดประสงค์ โดยพิจารณาจากความหมายของถ้อยคำต่างๆ ที่ผู้เขียนนำเสนอให้รอบด้าน ก่อนสรุปสาระสำคัญทั้งหมดที่ได้จากเรื่องที่อ่าน การพิจารณาความหมายของถ้อยคำมีสองลักษณะคือ 1. พิจารณาความหมายโดยตรง หมายถึงการแปลความหมายตามตัวอักษรอย่างตรงไปตรงมาตามพจนานุกรม ซึ่งผู้รับสารสามารถเข้าใจได้ทันที 2. พิจารณาความหมายโดยนัย หมายถึงการแปลความหมายที่แฝงไว้ในถ้อยคำหรือข้อความ โดยผู้รับสารต้องสังเกตข้อความที่แวดล้อม ท่าที น้ำเสียง เจตนาของผู้ส่งสาร หรือเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องที่จะเชื่อมโยงให้ความหมายโดยนัยเด่นชัดยิ่งขึ้น ซึ่งผู้รับสารสามารถตีความไปได้หลายแง่หลายมุม แตกต่างกันไปตามความรู้ ความคิด เพศ วัย และประสบการณ์ของแต่ละคน หลักการอ่านตีความ การอ่านตีความเป็นการฝึกทักษะกระบวนการคิด เมื่อได้รับรู้สิ่งใดมา ต้องคิดวิเคราะห์ วิจารณ์ คิดไตร่ตรองหาเหตุผล จะทำให้เกิดปัญญา มีวิจารณญาณในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารยิ่งขึ้น การตีความจะช่วยให้ผู้อ่านเข้าใจเนื้อหาของเรื่องหลายแง่มุมลึกซึ้งยิ่งขึ้น ทำให้เห็นคุณค่าของวรรณกรรมหรือวรรณคดีที่ข้อเขียนนั้นเชื่อมโยงไปถึง เห็นคุณค่าของชีวิต สิ่งแวดล้อม สะท้อนให้เห็นถึงความรู้สึก เหตุผลของพฤติกรรมของมนุษย์ หลักการปฏิบัติของการอ่านตีความ มีดังนี้ 1. อ่านเนื้อหาสาระของเรื่องให้ละเอียด จับใจความสำคัญของเรื่องที่อ่าน 2. พิจารณาความหมายโดยตรงและความหมายโดยนัยที่แฝงอยู่ โดยสังเกตการใช้ถ้อยคำ สำนวน โวหารที่ปรากฏ 3. พิจารณาว่าผู้เขียนใช้สัญลักษณ์ที่ผู้อ่านต้องหาความหมายที่แฝงอยู่ 4. คิดวิเคราะห์ข้อเท็จจริงข้อคิดเห็นจากเรื่องที่อ่าน 5. พิจารณาบริบทข้อความหรือเหตุการณ์แวดล้อมในสถานการณ์นั้นๆ พิจารณาน้ำเสียง ความรู้สึก ทัศนะของผู้เขียนว่ามีแนวคิด อารมณ์ ความรู้สึกอย่างไร 6. จัดลำดับความเนื้อหาสาระ สรุปความคิดใหม่ ด้วยภาษาของตนเอง หรืออธิบายขยายความเพิ่มเติม ด้วยใจที่เป็นกลาง ปราศจากอคติ